อ่ะพี่วอร์มก่อนวอร์มกับอ๋อก่อน ตั้งวงช้าๆแล้วก็ตี เออ ตั้งช้าๆแล้วตีช้าๆแล้วตี ช้าเออเปิดเปิดหน้าไม้ขึ้น เฮ้ย สะบัดกระแทกสะบัดกระแทกอืมเยี่ยมสะบัดกระแทกเอ้ย
หวาน หวานนะ
อย่างนี้จู่ๆเลยนะ อยู่เลยนะหนึ่งศูนย์ เอาแล้วเอ๊ะ
เอ้า
ผมก็เสิร์ฟเบาเลยนะ ถ้าเสิร์ฟพี่รุ้ได้เสิร์ฟช้าๆเพราะว่าพอเด้งไปทีปุ๊บเราได้แต้ม เฮ้ยเฮ้ย เหมือนเดิมเหมือนเดิมเอ้ย
เอา
เอ๊ะทำไมเมื่อกี้เหมือนท่านเก่งเลยตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว มันเป็นสามป่ะเนี่ยตาเอ้ย
เออ ตบ
เอ้ยไม่ได้เอ้ย
สี่สาม สาม
สามพอสามพอ ตบตบมาทำไมพี่พี่ไม่ได้เลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้แล้วสาม้
เฮ ย โหหนักข้ามมานี่จบเลยนะรับไม่ได้เลยเนี่ย
จัดไปจัดไป
เอ้ย
จัดไป
เอ้ยเอ้ย
อ่ะพี่นุ่นต่อ สองสาม
เหมือนเหมือน เหมือนเหมือนจะยาวจริงแล้วพี่ระวังนะยาวจริงเลยนะ
เอาจริงแล้วนะ
เอ้ยเอ้ย
เอาจริงแล้วนะ เอา เอาให้อยู่ไปเลยพี่ยุทธ สามเท่าเอาพี่นุชเติมต่อ
โอ้โห เอาให้อยู่หมัดโอ้โห
อยู่หมัด
เด้อ
เอา เอาตบพี่ยุทธ
อย่าไม่ได้แอมไม่ได้แอมไม่ได้แอมเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้แอม เอ้ย
สี่สาม
เอ้ยเอ้ย
ยุทธเติม
ให้รู้มั่งให้รู้มั่ง
รู้มาไขเป็นไข
ให้รู้มั่ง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 เอ้ยเอ้ยไปดูถนนเลยว่าเอ้ย เอ้ย
สี่เท่า
เก้าสี่เท่า
สี่เท่า เอา
อย่าไปยอมพี่นุชอย่าไปยอม
เอา
ปล่อยดิ
เอาตบ
จัดการ
เอ้ยห้าสี่
โอ้ย ตัดมุมเนี้ย
รูดไปนู่น
ตัดมุมเนี้ยเลยต้องตัดทีแล้วมั้ง ตัดคืน
เอา
เออเฮ้ย
เก้าหกสี่
ไม่ออกเหรอ
ออกอ่ะ
ออกเหรอออกออกออก
ออกนิดเดียว ออกนิดเดียว
เอ้ยนี่แน่นี่แน่ โอ้โห นี่เราอย่าเราอย่าเราอย่าเล่นอย่าอย่าให้ความรู้นะ เฮ้ยเอ้ย
เอาตบนี่ไง
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ห้าหก
หกเท่าได้ไหมหกเท่าดีกว่า
เข้าเหรอ
ผมเมื่อกี้ผมเจอไปห้า เอ้ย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 
ดีด้วย
ผมดูได้ยังไงทัน ปกติปกติ
ทันนะ
แก แกชนะใจไง แล้วชนะเกมแรกแล้วไงแกก็เลย
พี่นุ่นอย่าอย่าออก
เอาตบพี่ยุทธ
นะ เล่นให้พอพอ
โอ้โห
เอา
เล่นเล่นหน่อยก็หาว่าเป็นมวยล้ม
มันเนียนๆหน่อยใช่ไหม
เฮ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เย้ย
พี่นุชตัวอีกคนนึง
แปดเจ็ด
นี่เนี่ย
นี่แหละ เอาเพิ่ม ตบ
เอ้ยเอ้ย
แปดเท่า
เอ้ย แย่งเลยเขาตีผิด โอ้โหพี่มองไงไม่หยุด โอ้โห ผมก็คุยกันมาก่อนแล้ว เฮ้ยแบ็คแฮนด์หลังเฮ้ย
เอาตบ
เฮ้ยระวังพี่ยุน
ทีที
นี่เนี่ยไม่กลัวเหรอไม่กลัวฉันเหรอ
เก้าแปด
กล้าสู้ผมเหรอ กล้าสู้ผมใช่ไหมเนี่ย
ตบไปหาพี่ยุทธอ่ะ การเข้ามา มันหมุนใช่ไหม
เอ้ย เอ้ย
เอ้า
เอ้ย
เอาตบ
โอ้โหเอ้ย โอ้ อะไร เอ้ยจะล่าใจจะล่าใจ อะไรเนี่ย
แปดเก้า
แปดพอแล้ว
แปด
แต่พอรู้นี่ไม่ใช่
ศูนย์แปด
เอ้ย
เอ้า
เอ้ย
เอาตบ
โอ้ย
เอ้ย
อะไรอะไร อะไรหนูเอ้ย ไอ้หนู เก้าศูนย์เฮ้ย โทษที
เสิร์ฟ อาทิตย์โจ
พี่ต้องตบคนคืนบ้างนะพี่
เอ้า
เอ้ย นี่นะ น้องพี่เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอาเฮ้ย เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เอ็ดศูนย์เหรอ
สิบเอ็ดเก้า
เก้า
ชมเลยพี่สวยแล้วพี่
มา
โอ้โห
สองเลย
โอ้ย
สอง
ไม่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 ผมก็ตั้งใจยอด สู้ไม่ได้จะสู้ไม่ได้พี่เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอ้า
เอ้ย
ตบทาง
โอ้โห โอ้ย แพ้ตัวตัวปะเนี่ย
ศูนย์สิบสอง
แพ้ตัวตัวปะเนี่ย
สิบสอง
แพ้ตัวตัวเปล่าเอ้ย
เออเจ็ดสิบสอง
พี่ต้องแก้แค้นดีแล้วล่ะพี่ เฮ้ยนี่แน่
เออ
นี่แน่
เอ้า
เอ้ย
เอ้า ตบตบเอ้ย
นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อะไรเสียแล้ว
สามสิบเอ็ด
เอาลูกประกายฟ้าเลยลูกประกายฟ้าเลยเอ้ย
ตบ
โอ้ย
สี่
ลูก ลูกพุ่งไปทางพิยุทธ์ทุกลูกเลยเนี่ยพี่ เออ แขนส่วนตัวอะไรครับเนี่ย บ้านมีอยู่ใกล้กันใช่ไหม อยู่นู่นนะ
คุณแน่ คุณแน่
โอ้โห โอ้ย
สองอ่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
สามเหรอ
สองสิบสี่
สี่ตบ
เฮ้ยไม่ได้แอบเอ้ยอ่ะ
สามสิบสี่
เขารู้จุดอ่อนพี่ไหมเนี่ย
กลับไปดูคลิปเลยนะ
โอ้โห
ว่าโดนไปกี่ลูก
โอ้โห
อ่ะตบ
เฮ้ยเฮ้ย
ตบ
เฮ้ยเฮ้ย
ตบ
อย่าไปยอมอะไร อะไร อะไรโอ้โห
สี่เก้า
แขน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  สู้ไม่ได้พี่เราเราเรา
เอาแล้ว
วางวางมุมขวาเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่อนอ่อนอ่อน เอ้ยจุดอ่อนจุดอ่อน ไอ้นะ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตบพี่โอ้โห ตบ เอ้ย ผมรู้เลยพี่ ผมรู้เลย ผมเสิร์ฟผมเสิร์ฟผมเสิร์ฟ เอาแบบคมนะพี่ไม่ได้ บอกบอกแต่เป็นลูกเราเสิร์ฟ เฮ้ย เฮ้ย ตบเอ้ย ตบ ออก
โอ้ยออก
นี่ เฮ้ย เจ็บใช่ไหม โอ้ยว่างเยอะว่างเยอะเอ้ยโอ้โห โอ้ยเราชนะใสๆเลยพี่
ทางด้วยนะแต่ไม่ได้ลูก
ดูเราชนะใสๆเลยนะเนี่ย เอ้ย เอ้ยงัด
ไม่ได้
โอ้โห
ลูกเย็นห้า ห้าสิบแปด
อะไรอะไร เอ้ยเอ้ยไม่ได้แอมไม่ได้แอม ไม่ได้แอม ไม่ได้โอ้โห
แปด
เขารู้จุดอ่อนพี่อะผมว่านะ เดี๋ยวเราหยอดท้ายดีกว่า
เอา
เอ้ย โอ้
แปด เอา ไอ้เจ๊ไปไหน
เฮ้ยจัดการเอ้ยเอ้ย เอ้ยสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้า
เก้าอะไร
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ด
โอ้โหนี่ปิดแมตช์เลยพี่ปิดแมตช์เลย ปิดแมตช์เลย
โอ้ยเปียกลูก
เมื่อวานพี่แพ้กี่ เท่าไหร่อ่ะสี่เกมเหรอ สี่เกม วันวันนี้แมตช์แรกประเดิมมาก็ชนะแล้วพี่
ไปเจ๊แล้ว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไร อะไรโอ้ย พี่แกตบไม่คมเท่าไหร่นะพี่ พี่ไม่อยากไม่ตั้งใจรับเปล่า เอาไม่ได้เหรอ แกตบผมเพิ่งแกดูแกตบพื้นๆอ่ะแกตบแบบพื้นๆ
เอ้ย อยากเอาให้ลง เก้าเท่า เฮ้ย อะไรนะ เดียว เติมต่อ เก้ายี่สิบ เสิร์ฟ เอาตบหยุด
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้ตายแล้วสวยเลยดีเลย
เท่า ยี่สิบเก้าแล้วนะ
โอ้ใสใสเห็นใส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  เฮ้ยเอ้ย
เอาเร็ว
เฮ้ยวางมุมขวาเอาแต้มก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จานเสิร์ฟจานเสิร์ฟ
เฮ้ย วางมุมขวาก่อนเอาแต้มก่อน เฮ้ย
เอ้า
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวต้องตบคืนแล้วมั้งเนี่ย
อย่าให้
เออ
ตก
เฮ้ย
สองยี่สิบเอ็ด
โอ้โหย โอ้ย แพ้แล้วนะงานเนี่ย
เอา
โอ้โห
เอา เติมยุบตกสามเท่าเอา
เฮ้ยเอ้ยโอ้
สามสอง
อะไรอะไรสามสามสาม
สาม
ไม่ได้เมื่อกี้ใครเสิร์ฟสอง
เออ
โกงเหรอโกงเหรอ โกงเหรอ
เป็นเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สามที่สอง
เสิร์ฟต่อใช่ไหม
กูก็เสิร์ฟสองอยู่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามเท่า
สามเท่าแล้ว
สามเท่าสามเท่า เดี๋ยวเราเสิร์ฟโด่งแกสายตาไม่ดีเสิร์ฟโด่งโด่ง โด่งโด่ง อะไรอะไรเฮ้ยจะกันเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยเอ้ย เอ้ยว้าว
เกมยัง เกมแล้ว
เดี๋ยวใครไม่แพ้แพ้
ยี่ห้ายี่สาม
ต่อที่
บอลม้วนเตียงใช่ไหมเนี่ย บอลม้วนเตียง แพ้ล้างตาเหรอ
แพ้อะไรชนะ
โอ้ยชนะเหรอ
ชนะล้างตาทำไมพี่อะพี่อะ
ไม่ชนะพี่ตอนหลังแน่